สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus แปดสิบเก้า Thailand ในวิดีโอนี้นะคะ ทิปจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแคมเปญ True ห้า จี Max ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซึ่งเป็นแคมเปญที่จัดระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ และก็เป็นแคมเปญที่มีเวลาจัดแค่เพียง หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจแคมเปญซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ก็รีบไปซื้อกันเลยนะคะ เราไปดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดของแคมเปญนี้กันเลยค่ะ เราจะได้รับเครื่องฟรีก็ต่อเมื่อเราซื้อ iPhone สิบสี่ ในราคาเต็มนะคะ เฉพาะ iPhone สิบสี่ เท่านั้นนะคะ ไม่รวม iPhone สิบสี่ Plus ไม่รวม iPhone สิบสี่ Pro และก็ไม่รวม iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ พอเราซื้อ iPhone สิบสี่ ในราคาเต็มแล้วนะคะ เราก็จะได้ฟรี iPhone se Gen สาม ความจุ หกสิบสี่ จิก รับเป็นสีไหนก็ได้นะคะ ฟรี หนึ่ง เครื่อง มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ในส่วนเครื่องฟรีนะคะ เราไม่ต้องจ่ายนะคะ แต่เราจะต้องชำระภาษีค่าเครื่องฟรีเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะคะ และเงื่อนไขต่อมานะคะ พอเราได้ iPhone มา สอง เครื่องแล้วนะคะ ทั้ง iPhone สิบสี่ และก็ iPhone se เราจะต้องสมัครแพ็กเกจพร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าที่กำหนด สามพันห้าร้อย บาท และก็จะติดสัญญานาน สิบแปด เดือนนะคะ จะติดสัญญาทั้งสองเครื่องหรือว่าทั้งสองหมายเลขเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างจำนวนเงินที่เราจะต้องจ่ายจริงนะคะ ซึ่งทิปก็นำมาจากเพจทางการของทาง True Move นะคะ เอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจซื้อกันนะคะ เริ่มจากถ้าเราซื้อ iPhone สิบสี่ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทีนี้ถ้าเราชำระค่าบริการล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท และเรานะคะจะต้องใช้แพ็กเกจ ห้า จี Ultra Max Speed Pro หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทร่วมด้วยนะคะ พร้อมกับติดสัญญานาน สิบแปด เดือน และก็อีกเครื่องที่เราได้มาฟรีนะคะ ก็คือ iPhone se Gen สาม ความจุ หกสิบสี่ จิก และก็รองรับแค่เครือข่าย True Move H เท่านั้นนะคะ รับเครื่องฟรีได้เลย เพียงแค่เรานะคะจะต้องชำระภาษีค่าเครื่องเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่สิบ บาทด้วยนะคะ และก็ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทด้วยนะคะ และก็จะต้องใช้งานแพ็กเกจ ห้า จี Ultra Max Speed Pro หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดสัญญา สิบแปด เดือน รวมราคาเครื่องและก็ค่าบริการทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายจริงนะคะ คือ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ และค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายทั้งหมดนะคะ ก็จะมีค่า iPhone สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคา สามหมื่นสอง พันเก้าร้อย บาท และก็ชำระค่าบริการล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท และก็ชำระค่าภาษีค่าเครื่อง iPhone se จำนวน หนึ่งพันสี่สิบ บาท รวมถึงค่าบริการล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ และก็รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ และเงื่อนไขต่อมานะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ผ่าน True Store และก็ทาง Facebook Messenger รวมถึงที่งาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบสอง ที่บูธ True ห้าจี นะคะ และก็สามารถซื้อได้ที่ True Shop ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ และก็เงื่อนไขสุดท้ายนะคะ หมดเขตสมัครได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ